2-0 นะครับ เปิดได้ครับพี่แทนคุณต้อง ปากเข้าให้ ตอนนี้ทำการไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้นะครับผมโอ้โห ป่าวิจารณ์เสิร์ฟครับ คนนะ พี่หนุ่มชงได้ครับ โอ้ น้องเปิดได้บ้าง อยู่ครับผม ปักเข้าให้ข้ามหัวป่าวิจารณ์เปิดได้ แต้มชง ล้นนะครับเล่นเองนะครับ ปักเข้าให้โอ้อยู่สวยเอา ไม่กินง่ายแล้วมาได้แล้วครับผม ไม่แน่นะฮะเอาพี่หนุ่มไปออกครับผม โอ้โหเอาไม่แน่ฮะ แต่เล่นเอง อ้าวฟาวครับผม โอ้ กันที่25 แต้มนะ โอ้โห โอ้ฝ่ายวิจารณ์เปิดได้แต้มว่าไง นี่อ้าวข้ามเขียวก็มาครับผมเสิร์ฟรูดเดียวเสิร์ฟมาแล้วฮะ เปิดได้ครับพี่แทนคูณยกครับผมปักเข้าให้เอ้ย สกอร์ที่แมน13-10ครับผม นะ รายการ15 แต้มครับผม โอ้ข้ามเขียวก็มาครับ พีวิทย์เปิดได้ครับ ปาดนรกปักข้อให้อยู่ครับผม ที่อำนาจอิ่มวงนะครับ ที่ กดติดตามนะครับฝากติดตามที่มาคอมเมนต์เข้ามานะครับผม เนื่องจากว่าเอดมินไม่ได้เอาขาตั้ง ที่สูงมากกว่านี้ก็เลยคนที่เดินไปเดินมาก็อาจ ปักเข้าให้โอ้ได้เสย เอาเขียว โอ้เรียบร้อย พี่วิทย์ปัดโอ้ปาดดีนะฮะ เปิดได้ครับ เขียวครับผม ลุกออกเป็นการที่25 แต้มนะครับผมแพ้ชนะไปเลยครับผม เนื่องจากเล่นกันที่ดึกแล้วนะครับ เลย จับฉลากกัน โอ้ยังอยู่ครับ แก้แล้วครับ อย่างนี้วิทย์พื้นใหญ่ว่าไงปักเข้าให้ เรียบร้อยเรไดอาจจะอยู่ที่กรุงเทพนะครับจุฬาจะเป็น อันนี้เป็นมหาลัยสงฆ์ครับผม อยู่ครับผม พีวิทย์ว่าแก้ครับผมแก้ดีครับ ลากเองแล้วข้ามเขียวครับโอ้โห 17-22ครับ เอา เปิดได้เล่นเองแล้ว อยู่ครับโอ้ยังอยู่ครับอ้าวแก้ตัวไหมครับผมปักเข้าให้อยู่ เอาปักเข้าให้ ยังแก้ได้ครับอ๋อค่าลูกที่3ครับว่าไง อ้าวอยู่อ้าวรอบ3แล้วครับเอาไว้ปักเข้าให้อยู่ โอ้โหฆ่าตั้ง3รอบนะครับโอ้โห กรรมการขานะครับ 0-0 นะครับผม จานแสวงเสิร์ฟด้วยหลังเท้าครับผม เอาเลยครับผมเอาเลยครับ
พี่แล้วเก็บตังค์ยังไง
อ๋อเขาจะ โอ้เสิร์ฟดีครับอ้าว พี่โอตั้งครับปักเข้าให้อยู่ครับผมเอา เขียวก็มาเอาเจอได้ครับ เอา ปักเข้าให้อยู่ <laughs> โอ้ โอ้เอาลูก10-11อาจารย์โอเปิดได้ โดนว่าไง โอ้ปากข้ามเขียวออก13ครับเล่นกันที่25แต้มครับผม หาแต้มไหลได้ครับโอ้โหข้ามเขียวสวยครับผม14-11ครับ พี่ตุ้มเปิดได้หัวหน้าโอชงพี่เขียวโอ้โห ข้ามเขียว เดียว ไททันบอกว่าพ่อสู้พ่อสู้ๆนะครับโอเคครับโอ้มี FC พี่ตุ้มมาด้วยนะครับผม <laughs> โอ้จากไหนครับปีไม่มีบล็อกครับผมโอ้โหสวยครับเสิร์ฟโหดมันโกรธใครมาไม่รู้ครับผม สวย แกโอ้โห น้ำตาลแล้วอย่างนี้เนี่ย ปักเข้าให้ แต่ว่าคู่สุดท้ายนะครับคู่สุดท้ายนะครับผม พี่เตี้ยเปิดได้โอ้ แตกแล้วนะครับ3-0ครับผม โยงหลังกันนะครับ เอาปักเข้าให้โอ้ตีดีครับผมทั้งหมดมีด้วยกัน10ทีมนะครับ อ่านว่าไงปักเข้าให้ โอ้ล้นครับ ศิลาชง อันว่าตี อันเล่นเองเปิดเองเล่นเอง นะครับที่พี่เตี้ยพุทธบูชานะครับที่มาเยี่ยมสนามตะกร้ออินดี้นะ ปักเข้าให้โอ้โห อันว่าไงปักเข้าให้โอ้ตีดีครับ สกอร์10-7ครับ โยงหลังเอา มา โอ้ ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่พี่เตี้ยพุทธบูชามาเยี่ยมที่สนามตะกร้ออินดี้นะครับที่มหาจุฬา โอ้สวยประโยชน์ครับ ยังเปิดได้ครับ อ้าวปักเข้าให้โอ้โห เนี่ย ก็ นะครับตะกร้อเข้าเส้นหรือตะกร้อ ในสายเลือดนะครับที่เพจดังๆนะครับน่าจะรู้จักดีนะครับคนที่เล่นตะกร้อนะครับปักเข้าให้นะครับผม ปักเข้าให้โอ้ย ทีดีครับผม โอ้โหหน้าเน็ตเลยครับ อ๋อแก้ได้อ้าว ยังอยู่ครับโอ้โห สกอร์ 14-20 ครับผมจะถือว่าห่างพอสมควร ครับอ่านว่าไงปักเข้าให้โอ้เรียบร้อยดีอะไรครับ <laughs> อยู่ครับผม ปักเข้าให้